บรรยากาศอบอุ่นมาก ตู่ นพพล-ปรียานุชเป็นผู้ใหญ่รับไหว้ นักแสดงหนุ่มแบงค์ กฤษฎีเข้าพิธีวิวาห์ มีเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับแบงค์ กฤษฎี นักแสดงหนุ่มค่ะที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวนอกวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักแสดงหนุ่มนะคะแบงค์ กฤษฎีเนี่ยแจ้งเกิดจากละครแม่อายสะอื้นค่ะ แล้วก็เพลงผ้าฟ้าล้อมดาวจากทางช่อง 7 ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะก็กลายเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะแบงค์ กฤษฎีค่ะ เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงสละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเจ้าสาวคนสวยนอกวงการชรันดากสิผลค่ะ บรรยากาศในงานนะคะเป็นไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่นแล้วก็เป็นกันเองสุดๆนะคะ โดยมีตู่ นพพลและก็นุชปรียานุชเป็นผู้ใหญ่รับไหว้ค่ะ รวมถึงทั้งสองครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็ได้อวยพรแล้วก็แสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งในอินสตาแกรมนะคะของค่ายเป่าจินจงค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพแสดงความยินดี แล้วก็เขียนคำอวยพรเอาไว้ว่า ทีมเป่าจินจงขอร่วมยินดีกับเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรา พี่แบงค์ กฤษฎีพวงประยงกับเจ้าสาวคนสวย คุณชรันดากสิผล ในงานมงคลสมรสวันนี้ด้วย ขอให้รักครั้งนี้หวานนิรันดร์รักกันตลอดไป เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็น่ารักที่สุดเลยนะคะสำหรับคุณแบงค์ กฤษฎีเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเป็นนักแสดงนะคะที่มีชื่อเสียงจากละคร และก็ผลงานในวงการบันเทิงนะคะ เพราะว่าคุณแบงค์เนี่ยมีความหล่อ และก็บทบาทที่ได้รับนะคะทำให้เป็นที่น่าจดจำของแฟนคลับแฟนละครค่ะ ด้วยบุคลิกนะคะที่เป็นคนสุขุมนะคะ แล้วก็การแสดงเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ มีไลฟ์สไตล์นะคะเรียบง่าย แล้วก็เป็นพระเอกที่เป็นกันเองมากๆค่ะ แต่ว่าถึงแม้นะคะว่าจะแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าคุณแบงค์เนี่ยนะคะก็ยังจะมีผลงานอื่นๆตามมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมไปถึงยังมีงานพิธีกรค่ะที่จะทำให้แฟนคลับเนี่ยหายคิดถึงด้วย